สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการทนายเพื่อนคุณนะครับ เพื่อนแท้เคียงข้างคุณนะครับ ผมอยู่กับผมนะครับธนพลลิ้มวรรัตน์พิธีกรรายการนะครับ แล้วอยู่กับคุณทนายครับ
ผมทนายพรศักดิ์สุวรรณครับ
ครับผมรายการทนายเพื่อนคุณนะครับนำเสนอข้อมูลทางกฎหมายนะสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับผม ส่วนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการขายฝากนะยังไม่จบเลยนะ แต่อันนี้ก็อันสุดท้ายแล้วนะครับผม ถ้าสมมติเราเลยกำหนดการไถ่ถอนนะครับผม ของการขายฝากแล้วเราเลยกำหนดมาแล้ว แล้วเราตกลงอะไรได้ไหมครับเขาจะมายึดที่เราแล้ว เราพูดคุยกับทางผู้รับซื้อฝากเนี่ยผู้รับซื้อขายฝากนะครับ ได้อะไรอีกหรือเปล่าครับคุณทนายครับ
ปกติถ้าล่วงเลยระยะเวลาในการไถ่ถอน
ครับ
ก็ไม่สามารถตกลงอะไรได้เลย เพราะว่ากรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ขายฝากจะตกไปเป็นของผู้รับซื้อฝากโดยเด็ดขาด โดยที่เขาไม่ต้องไปจดทะเบียน
อืม
ไม่ต้องไปทำอะไรเลย
อืม ครับ
แต่ถ้า
ครับ
ทางผู้รับฝาก ตกลงว่า อ่ะ ฉันจะให้คุณมาไถ่ถอนได้
ฮะ
อีกสองปี อีกสามปี
ครับ
อะไรพวกเนี้ยอันนี้ไม่ใช่การขยายระยะเวลาในการไถ่ถอนแต่เป็น
อืม
สัญญาจะซื้อจะขาย หรือคำมั่นว่าจะขายที่ดินให้กับผู้ขายฝาก
อืม
ซึ่ง
อืม
ก็ต้องไปบังคับกับ สัญญาจะซื้อจะขาย หรือคำมั่น จะซื้อจะขายกันอีกทีหนึ่ง
อืม ก็คือถ้าเกิดเหตุนี้ขึ้นนะ เราไปคุยกับทางเจ้าของ ผู้รับฝากนะครับ ว่าเอาง่ายๆก็เขาเป็นเจ้าของที่แล้วเพราะโอนกรรมสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราไปคุยกับเขาให้ดีๆนะว่าเอ้ยเราขอต่อเราขออะไรเงี้ยทำหนังสือสัญญาหนังสือขายเลยนะ
ครับ
ทำหนังสือเลยปุ๊บอีกหนึ่งปีอีกสองปีอะไรเงี้ยค่อยว่ากันแล้วค่อยไปไถ่ถอนอีกทีหนึ่งนะแต่ในระหว่างเนี้ยแหละครับคุณทนายครับถ้าสมมุติเข้าไปขายเลยเขาละเมิดสัญญาจะซื้อจะขายเราอะทำยังไงอะครับคุณทนาย
ครับ ครับ อันนี้ ก็ไปว่ากันตามสัญญาจะซื้อจะขาย
อืม
ต้องไปบังคับตาม
ครับ
ตามสัญญาจะซื้อจะขายดูที่หลักฐาน ครับ
อ๋อไปดูที่หลักฐานอีกทีหนึ่งนะ
ครับ ถ้าได้ทำเป็นหนังสืออย่างไรก็
นะครับผม
ไป ฟ้องร้องกันในเรื่องสัญญาจะซื้อจะขาย
อืม ก็ไปไปเราเรามีสิทธิ์ต่อนะ
ครับ
อืมนะครับผมก็หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หก เจ็ด ห้า แปด ห้า แปด นะครับหรือว่า ศูนย์ หก หนึ่ง แปด หก เจ็ด ห้า ห้า แปด แปด นะครับผมผมแล้วก็คุณธนาวันนี้ขอลาไปก่อนนะเทปหน้าจะเป็นอะไรติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ